สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ ตามที่แอดมงคลโชค89นะครับได้แจ้งให้ FC ทราบว่าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับ เกี่ยวกับพระอาจารย์ตีนะครับ จะนั่งสมาธิ ขอหวย ที่ปราสาทบ้านแพงศรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ เผาศพของหมู่บ้านนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็เนื่องจากมีเหตุผลจำเป็นบางประการนะครับ จึงไม่สามารถถ่ายทอดได้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่ามงคลโชคก็มีช็อตเด็ดๆนะครับ ในการถ่ายทำ ก็ได้ทำเป็นคลิปนะครับ มาฝากตอน FC นะครับ ก็จะมีตัวเด็ดตัวดีมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เชิญรับชมคลิปไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาตตาภิกขุนายโยขวเสนะสโยโยมะคะปะกะปริยติวิโมขเพโทธัมโมกุโรกปัตนาตถาธาริธาริวันทามหังตามหารังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหังธัมมาสาหาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโรธัมโมทุกขาสขตาจะวิทาตาจะหิตสเมธัมมาสาหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตาขิตังวันทันโตหันจริสามิธัมมาเสวสุธัมมตังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะ ตาจวัชเชนะวัดเนยังสาธุสาสเนสังฆังเมวันธมานีนะยังบุญยังปัสสุตังอิทะสาเพปิอันตรายามิมะหิสุงตสเตสสากายเยนวจายวเจตสวาธัมเมกุกมังกกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุวัจยันตังการันตเรสวริตุงวัฏเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีติปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิตาจตาริบุริสาจุคานิอาถาบุริสาภุคราเอสภควโตสาวกสังโฆ อาคุเนยโยปาคุเนยโยทาชิเนยโยอัญชรีกรณิโย อนุตตรัง บุญญาเขตังโลกัสสติ สัทธัมมโสสุปฏิปฏิคุณาทิยุโตโยทะพิโทอริยบุคคลสังคเสโทสีราธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตา มาริยานาคานังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินังสรนังเขวมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆาสหาสมิทาโสวาสังโฆเมสะมิกิสโรสังโฆทุกขาสขาตาจะวิทาตาจะหิตสเมสังฆาสหังนิยาเทมิสารีรันชีวิตังจิตัง วันทันโตหันตริสามิสังฆาโสปฏิพันนตังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัตเตนะวัตเนยังสัตุสาสเนสังฆังเมวันธมาเนนะยังบุญยังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายามิมะหิสุงตัสสเตสสะกายเยนะวาจายาวเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังวยายังสังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังการันตาเรสังวาริตุงวสังเค อินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมสาวังจักวาติสาวังมหาจักวาติสาวังเทวาสาวังมหาเทวสาวังอิสีสาวังมหาอิสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพพุริสาวังมหาสัพพุริสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพพสิทธิวิชาธารานังสาวังสัพพะโรกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหาสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีดานังวารันทันตังสีวาริจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆบูเชมิ พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกนาเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วย ยะถาพุทโมนะด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีนะเปิดอำนาจดี พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธัมมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นาเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดราบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า และตัวญาติโยมของข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะนะมะพัทธพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยและพระรังแห่งพระพุทธเจ้าเปิดโลก โปรดเสื่อมโยงบุญบารมีวาสนาบารมีฌานบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีเปิดทรัพย์ทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าและตัวญาติโยมข้าพเจ้า ด้วยณปัจจุบันชาตินี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเพื่อเข้าสู่พระนิพพานความสงบสุขสูงสุดในชาติปัจจุบันเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปารายันติพรหมาจะมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาบุญโยมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุอาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายาวิระทะโยวิระ โพนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระ เวระทิโยอิทธิโยพุทธาสะมา นีมามะพุทธาสะสะวาโห สัมปติสามิ ทิงทิงพาพาหาหาถาถา โยโทโสโมหกิเต พุทธ นาพุทธรัสมิงนาธรรมรัสมิงนาสังฆรัสมิง มารดาบิดานารัสมิงครูบาอาจารย์นารัสมิงเจ้ากรรมนายเวรนารัสมิง ปาปะกโตมาจาขมัทธเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันติกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สบประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินด้วยความโกรธความหลงต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีที่ควรก็ดีที่ไม่ควรก็ดีที่รู้ก็ดีที่ไม่รู้ก็ดีที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ข้าพเจ้ามากราบขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินต่อคุณพระพุทธต่อคุณพระธรรมต่อคุณพระสงฆ์ต่อคุณมารดาบิดาต่อคุณครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าชื่อพระสายฝนกมโรต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตและปัจจุบันข้าพเจ้าทั้งหลายมากราบขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินต่อคุณพระพุทธต่อคุณพระธรรมต่อคุณพระสงฆ์ต่อคุณมารดาบิดาต่อคุณครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าชื่อพระสายฝนกมโรตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งในอดีตและปัจจุบันจง งดโทษ จงโปรดโทษโปรดให้อภัยและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิดสาธุสาธุสาธุวันทามิพันเตสัพพังอปราทังคามัทเมพันติมายากตังบุญยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญยังไม่หังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพาเจ้ามีความสุขนิทุโคโหมิปัฏฐาจากความทุกข์อเวโรโหมิปัฏฐาจากเวรอัพพยาปัสโสโหมิปัฏฐาจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะ นิโคโหมิปัฏฐาจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพระเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ข้าพระเจ้า ได้ทำแก่ผู้ใดไว้ในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพระเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปเลยแม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพระเจ้าไว้ก็ตามข้าพระเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมกันต่อไปด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพระเจ้าครอบครัวบุตรหลาน และญาติโยมของข้าพระเจ้า ตลอดวงศาขาทานาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าจงมีความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีงามและสิ่งที่ชอบด้วยเถิดสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มี เวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัสสายากุณุตระอาจาริยุปการะจะมาตาปิตาจายาตกาปิยะมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันทานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจาโรกปาราชาเทวตายะโมมิตามานุสาจะมัชฌตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหุนตุบุญญาณิปกตานิเมสุขังจติวิทังเป็นปุกิปังปาเปทะโวมาตังอิมินาบุญญากรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากิปาหังสุราเพเจวะทันตุปาทานังเชทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพานาโตมะมานาสันตุสัพพทาเยวะยะสัจฉโตภะเวภะเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเรโควิริยังหินามาราราพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธาเทปวารุณาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปาเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสจมะ นุภาเวนะมะโลกาสังละพันตุมา อิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอให้ไปค้ำชูอุดหนุนบิดามารดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระมหากษัตริย์เมตรักสนิทเพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบารีพระนางธรณีพระนางคงคาพระยามัจจุราชนายริยาบาลนายพันธุรักเสนาบดีกับทั้งเท้าจาตุโรกบาลทั้งสี่สิริคุตอามาตชั้นจาตุมหาราชิกาเมืองบนจนถึงที่สุดมหาพรหมเมืองต่ำตั้งแต่อเวจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลหากท่านทั้งหลายที่ท่านต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอจงเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยเพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาลนี้เทิน อิทังเมมาตาปิตนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้าขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าและเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายขอให้เราท่านทั้งหลายจงมีความสุข อิทังเมคุรุปัสยาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปัสยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูบาอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทัง สัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เหล่าเทพเทวดาทั้งเหล่านาคนาคาทั้งหลายทั้งปวง ให้เหล่าเทพเทวดาทั้งเหล่านาคนาคาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขเอทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข เอทัง สัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงทั้งเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งเจ้ากรรมนายเวรของญาติโยมของข้าพเจ้าขอให้เราท่านจงได้รับผลบุญจงมีความสุข เอทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขโดยทั่วทั่วหน้ากันเถิด ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิดสาธุ สาธุสาธุ ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปะตังบุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทะนังทะนันตุสัทธายะสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคาสันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานัจจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะ ระคันพันธามิสัพพะโส สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะอุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอนั่งภาวนากิจเพื่อแผ่กุศลกิจ เข้าฌานสมาบัติซึ่งเข้าสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วก็พุทโธ ข้าพเจ้าจะระลึกถึงคุณพระพุทธข้าพเจ้าจะระลึกถึงคุณพระธรรมข้าพเจ้าจะระลึกถึงคุณพระสงฆ์ข้าพเจ้าจะระลึกถึงคุณบิดาข้าพเจ้าจะระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายจง มาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิขณะที่ข้าพเจ้าใช้สมาธิอยู่นี้ 1ข้าพเจ้าจะมีความเมตตา2ข้าพเจ้าจะมีความสามัคคี3ข้าพเจ้าจะให้อภัยซึ่งกันและกัน4ข้าพเจ้าจะไม่ใช้วิชาสมาธิไปในทางที่ผิด5ข้าพเจ้าจะใช้วิชาสมาธิไปในทางที่แผ่เมตตาจิต เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพุทโธธัมโมสังโฆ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 พุทโธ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 สาธุสาธุสาธุ
ครับ เมื่อพระอาจารย์สวดมนต์เสร็จนะครับ พระอาจารย์ก็ได้นั่งสมาธิทันทีครับ นี่แหละครับวิธีการขอหวยของเพิ่นครับนั่งสมาธินะครับ เพื่อแผ่เมตตาให้สรรพสิ่งครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ได้ไปสู่ ภพภูมิในภายภาคหน้าครับแล้วพระอาจารย์ก็เพ่งเล็งไปที่องค์พระนะครับ เพื่อจะหาตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมแล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการสวดนั้นก็ ยาวกว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับกลัวว่าท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ ก็เลยตัดบางตอนมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับในตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็ได้นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วครับก็ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ในความสงบนะครับ เราลุ้นไปพร้อมกันครับ
เบิ่งอยู่ไสล่ะอาจารย์เอามาเบิ่งกันอาจารย์บ่หยิบมามันสิได้เบิ่งเนาะ
อยากเขียนพระติตัวนี้
ว่าอาจารย์ซ่องให้เบิ่งดูอยู่ไส
โอ้
อยู่องค์พระ
อาจารย์ว่าใดอันนั้นเอ้ ไปเบิ่งอิหยังกับพระพุทธพระธรรมเฮาเนาะ
อาจารย์เห็นจังไดซั่นน่ะ เพิ่นบอกว่าเบิ่งเอาอยู่องค์พระโลดติ
ครับ สำหรับตัวเลขของพระอาจารย์ตีนะครับเพิ่นก็ได้นั่งสมาธิเพ่งเล็งไปที่พระพุทธรูปนะครับ ก็เห็นเป็น875นะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขตัวนี้ก็เป็นเลขที่พระอาจารย์เห็นนะครับท่านผู้ชมครับหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นอย่างไรก็ขอคอมเมนต์มาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ช่องมงคลโชคให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันนะครับการพนันคือความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงอย่างยิ่งครับเสี่ยง 100% เลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็ หยิบจับลอตเตอรี่ของรัฐบาลสักใบ2ใบนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการของผมมาโดยตลอดครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญนะครับ สำหรับ ท่านใดนะครับอยากจะร่วมทำบุญสร้างองค์พระมหาจักรพรรดินะครับร่วมกับป่าวัดว่าอารามแห่งนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโอนปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยนะครับเข้าบัญชีของพระอาจารย์ตีได้เลยครับท่านผู้ชมครับตามบัญชีแนบท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมรายการของผมจนจบรายการนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ